สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสันติคือเก่าพี่น้องมัน เฮาสิพาพี่น้อง ไป เบิ่งสวนมันพี่น้อง เบิ่งสวนมันแล้วก็ไปหลกหญ้ามัน พี่น้องเอ้ย สิไปไส เข้ามา
ไปชวนมัน
สวนมัน สวัสดีกล้องแน่ สวัสดีกล้องไว้ สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ไปยัง พาไปดู ทางไสสวนมันอยู่ทางไหน มีแต่หญ้าว่าซั่น สิไปเบิ่งว่ามัน หลายส่ำใดหญ้านะ ไขประตูไขประตู ไขไข ไขได้บ่ เบิ่ง เอาเข้าเข้าเข้าก่อน อัดก่อนแล้วยังเจ้าหนึ่งงัวจะเข้า
งัว งัวใช่ที่
ฮะ
ที่ที่เขาไปกิน
งัว
อืม
งัวควายจะเข้าไปกิน
อืม
เบิ่งกันพี่น้อง อัดหัวก่อนพี่น้องงัวจะเข้า ไป ไปยัง ยังก่อน อ่าตัวพี่น้องไอ้เบิ่งดีกว่ามันนะ ทางนี้บ่อยากงามปานใดพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องไปยังแงบอีกบ่หนึ่งนะ ไปยังผู้ พี่น้องป่ามันพี่น้อง กำลังงามพี่น้องเอ้ย มันกำลังงาม เบิ่งน้าสาวกับน้องกี้พี่น้อง น้องกี้กับ กับน้าสาวน้าสาวเราเองนะเบิ่งไปชมก็ป้าหญ้านะ บ่ได้ว่าหญ้าพี่น้อง หญ้าหญ้ามึงดูว่า ลกไหวบ่นี่คือกระดอกกระเดี่ยหญ้าก็ได้ หือ เกี่ยวก็มีบ่ มันบ่อยากงามปานใดพี่น้อง มันหญ้าหลายโพด ไปยัง ยังยัง หญ้ายังนี่ หญ้าเราปลูกบ่นี่ เนี่ย เราตัดบ่ ไปทางไหนผู้ย่างผู้ เทิงผู้ อู้แดดเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ตอนขี่รถมาคือว่า ครึมๆ ป๊าดเบิ่งว่า ทางกลางบ่อยากงามบ่ได้หญ้าหลายกลางอันนี้งามแน่ไปยัง
บก
อยู่ขะยองบ่ได้พี่น้องไอ้นี่นะมาขะยองมามาเสียหญ้ามันซอยซอยน้าสาวอยู่ขะยองพี่น้องเอ้ยโอ้เห็นบ่ลกงอมแงมงอมแงมอยู่สองสองคนพู้นอืมหญ้ากระโดดแท้หญ้านี่นะไหวบ่นี่
อืออือ
ไปยังยัง
อืม
อืมพี่น้องเอ้ยเบิ่งดีกว่าพี่น้องอ่าตึกมีแต่หญ้าหลายหลายหญ้าก็ได้ฮะหญ้านี่บ่มันบาดนะบาดมือบ่หญ้าเนี่ยหญ้าเราเอามาปลูกบ่นี่นะอันนี้ไดหญ้าอิหยังอันนี้บ่ได้เอาไปปลูกเนาะอืมหญ้านะจะบ่มันจะบ่บ่อยากมีมัน เกี่ยวแบบนี้บ่เบิ่งพี่น้องเกี่ยวหญ้านะเบิ่งดีกว่าอืมไปสิแล้วคู่หนึ่งเมื่อมันสิตายเยอะนี่เนี่ย
อืมได้ตัวเกี่ยวมาเนี่ยมันจะก่อนเนี่ยอันนี้มันตายกันเนี่ยเกี่ยวนะ
เกี่ยวมาแล้วมันตายนะเลยบ่
อืมตาย
อันนั้นซากิพี่น้องเอ้ยเห็นบ่พี่น้องแสงแดงนะ
ทีนี้ออกมาแล้ว
ยังเด้อพี่น้องเด้อเกี่ยวหญ้านำกันเบิ่งดีกว่าฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเข้ามา
นั่นน่ะ
อยู่บ้านเฮาแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดอิหยังแต่ละมื้อก็จักหญ้าอิหยังคือเป็นอันนี้หญ้าก็เขียวบ่
ก็ว่าบ่เกี่ยวกับบ่เฮิงมันก็ตายอย่างนี้มันหักเนื้อเกลือมัน
คู่มันต่ำโพดให้มันเนาะหญ้าท่วมบัดเนาะ
เอาไทยเห็ดใช่ เขาจะจ้างเขาจะเอารถใหญ่เห็ดนั่นแหละ
เขาไทยใหญ่เห็ดมันงามมัน
ก็มันขี้ดินมันต่างกัน
เป็นอะไร
ดินของเขาจะนั้นมันดินดาดแค่มันดินเด้อ
นี่มันดีไซน์
ดินไหนก็
ดีไซน์กับคู่สูงก็
ก็กระสู้สูงเลยขึ้นมามันปูเตี้ยแล้วก็มาปูเตี้ย อืมตอนนี้ครับ
อันนี้พัด อืมนี่ก็พี่น้อง ตัวเกี่ยวไปแล้วนี่ครับนี่ว่า จำขี้ดิน เกี่ยวจำขี้ดินหนึ่งแล้วจักมันสิตายหรือบ่เลย คืนบ่จัก คือนางคักแท้ทางหน้านะในต่อนะ ฮะ ปาตุ บ่าวคำมา <laughs> ตกต่อแม่เนาะ แดด พี่น้องเอ้ย ฮะ ยังก็ ตกแล้วจังได๋ก็ตกแล้วน่ะเบิ่งนะ ลกเอากับเจ้าอะไรมาจังเนาะ
โอ้เอาง่ายง่ายโอ้มันลงง่ายมันเลยทราย
โอ้หยาบเติบเด้อ แคมทางพี่น้องรถแล่นอยู่เนี่ย สวนแคมทาง
เป็น
ป้าตัว นั่งคือนั่งเป็นตาสั่งแต่มาดนะ มาดนั่งคือเป็นตาสั่งแท้นะ แล้วถ้านั่งจิ้มเขียวอีก เลี้ยงด้วย <laughs> อุ้ยหยานี่ล้อนี่ มันจน จะเห็นหอนมัน เวลาเป็นน้ำเนี่ยเนาะ สวนนั่นได้สะ สวนน่ะมีหอนมัน อ้าว เพื่อสิได้พี่น้องเอ้ยปลูกก็ได้ ปลูกเพื่อสิได้มึงวะ มีแต่หญ้า อืม งัวเข้ามาได้เนาะ มีโฮมมีตี้เข้ามา
อยู่หอมน้ำ
พี่น้อง งามเลยวิว วิวงามพี่น้องเอ้ยดูว่า ละลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย เสียมากก็ได้ อ่ามาให้งัวได้เนาะเข้ามา ปุ๊บมาให้งัวนี่ เอาเตอะพี่น้องเอ้ยแดดแห้งเลยแดดแก่อ้อแก่ออก บ่ไหวแล้วสิเริ่มพักผ่อนแล้วนะพี่น้องเอ้ย เต้ากี้ น้องกี้พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ลกหยามกันเด้อ
สบายดีพี่น้องมาเด้อโลกหยาน้ำกันเด้อ
เกี่ยวหญ้าเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหญ้าให้
เกี่ยวหยาออกแต่มันพี่น้องเอ้ย
หญ้าอีพี่น้องเอ้ยเบิ่งดีกว่า
โอ้มาโลกตะกี้ให้คานไป
มันก็มีแขวอิหยังอย่าง เล็กอิหยังหน่อย
เล็กมันเข้ามามันอีกตะกี้พอ
อืมแดดแห้งเลย
แดดแดดบังคับโลกบ่น่ะนะ
ฮุบบ่ต้องฮุบมัน
เอาไว้ในคลองนั่นนะลูกไม่ต้องคุบคุบไว้ในคลอง
ไว้ในคอกมันก็ตายเองมัน
อืม
ง่วงบ่กินบ่หยัง
ควายเพิ่นก็ซื้อบักหิน
ควายเพิ่นนะ ควายสืบหีน <laughs> ป้าพี่น้อย พาไปหลอกมันข้างกลางมันมาพี่เข้ามา หลอกข้างกลางมันพี่น้อง งามสุดเลย อืม มีแต่หญ้าพี่น้องเอ้ย มันก็ มีอยู่แต่ว่า บ่อยากงามปานใดมันหญ้าท่วม หญ้าซีงมัน มันหญ้าบ่มีนี่คือสิโอ้สิงามพี่น้องแบบระหว่างน่ะบ่บ่มีหญ้ามันก็งามเห็นบ่พี่น้อง แถวนี้บ่มัน มีหญ้ามันก็เบิ่งดีกว่า เหลืองๆซะ กินฝุ่น มันกินฝุ่นเบิด กับช่วงดำนาบ่ได้ มาเบิ่งมันปานใดพี่น้อง เล็กยังน่ะ เล็กยังน่ะ บ่ ฮะ โอ้ยแดดโพดแดดโพ น้ำน้ำน้ำกินก็เอามาอยู่บ่ บ่ ไม่ใช่ เฮากำลังสิเมื่อพี่น้องเอ้ย แดดแห้งบ่ไหว ตกหญ้าก็ได้ ลำพากลับพี่น้องเอ้ย ตอนนี้โลกแล้วแล้วพี่น้องเสียแล้วแล้ว ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อฝากกด ติดตามกันด้วยพี่น้อง เพื่อเราจะมีกำลังใจใน ในคลิปต่อไปพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ มาฮอดนี่ก็บ่มีหยังพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องบ๊ายบาย